สวัสดีค่ะ tuniez83 นะคะ วันนี้จะมาทำวิดีโอ ซึ่งก็จะเป็นการ makeup ภายใน ห้า นาทีนะคะ อันนี้ตูนลงพวกครีมกันแดดแล้วก็ บี บี ไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มเลย ห้า นาที โอเค พูดไปด้วยอาจจะช้านิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวจะได้เห็นภาพกันชัดมากขึ้นนะคะ เริ่มจากการฉีดน้ำแร่นะคะ เพราะว่าตูนเป็นคนที่ผิวแห้งมากนะคะ ฉีดน้ำแร่เสร็จก็ลงเป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะ จริงๆแล้วที่มันเร็วเป็นเพราะว่ามีขนตาอยู่แล้วด้วยแหละค่ะ ก็เลยไม่ไม่ยากอะไรมากมาย แล้วก็เขียนคิ้วนะคะ ชึบชึบ เดี๋ยวขออนุญาตหยิบ อุปกรณ์เป็นอุปกรณ์ที่ตูนโพสต์รูปใน Instagram เมื่อวานเลยนะ แต่ว่าถ้าใคร เอ่อ อยากเห็นอีกครั้งเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้อีกครั้งนะคะ จริงๆแล้วกดดันนะเนี่ย พอทำเป็นวิดีโอโพสต์แล้วก็กดดันนิดนึง เขียนคิ้วหนาหน่อยนะคะ เพื่อที่จะได้แบบดูเบบีจริงๆเมื่อวานตูนไม่ได้ใช้ที่เขียนอันนี้นะ ตูนใช้ที่แบบที่เป็นแปรงเขียน แล้วก็ที่มันไวก็เพราะว่าจะใช้เป็นพวก Single Shadow อะค่ะ ก็คือใช้ Eye Shadow เดี่ยวไปเลย อย่างนี้ ปัดปึ๊ชมีทดเวลาให้ไหมถ้ามันเกินอะ <laughs> คือก็ไม่ได้แบบว่า ห้านาทีจะจะขนาดนั้นนะคะ อืม แล้วก็เขียนไลเนอร์อาจจะมาชะงักตรงเขียน liner เนี่ยแหละ ช่วงนี้ ขนตาที่ไปต่อไว้จะหลุดแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปถอดออกแล้วก็จะพัก ไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ ก็จะกลายเป็นเด็กผู้ชายหนึ่งอาทิตย์ เพราะว่ามันต้องมีการพักบ้างนะคะ แล้วก็นี่ก็ปัดแก้ม ดูดูรีบนะ ดูรีบ แล้วก็ อุ๊ย ขอคัดได้ไหมอ่ะ ลืมหยิบ อุปกรณ์มาหนึ่งชิ้น ขอคัดแป๊บหนึ่งนะคะ มาแล้วอุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายก็คือ gloss นั่นเอง แค่นี้เองค่ะ ห้านาทีทันไหมอ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ปึ๊บ อุปกรณ์ก็มีตามนี้ค่ะ ไม่ได้มีอะไรไปมากกว่าที่ได้โพสต์เมื่อวาน